ตัดกลับมาที่สนามหลวงกันหน่อยค่ะเพราะว่าที่สนามหลวงเองวันนี้ก็คึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ไปรอกรรมาธิการความมั่นคงนะคะก็คือคุณโรมก็ไปรอนะคะแล้วก็มาสิเนี่ยผมมาถึงก่อนแล้วนะคะแล้วคุณโรมพร้อมกับคณะกรรมาธิการก็มาก็บอกว่าวันนี้จะคุยกันหลักๆเลยก็คือเรื่องของเรือดำน้ำการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงเรื่องของปัญหาชายแดนด้วยนะคะคุณรังสิมันต์โรมนะคะคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรชื่อยาวหน่อยนะแต่เขาเรียกสั้นๆว่าคณะกรรมาธิการความมั่นคงนะคะก็เดินทางมาที่กระทรวงกลาโหมแล้วเราก็จะได้เห็นภาพคุณโรมนะมาสักการะพระพุทธไตรเสนากลาโหมพิทักษ์นี่คือ
ฮะ
น่าจะแบบเพิ่งจะได้เคยมาเยือนกระทรวงกลาโหมเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ยแหละค่ะก็มาสักการะที่นี่แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปสักการะอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะแล้วคุณโรมก็พูดกับนักข่าวก่อนที่จะไปคุยกับคุณสุทินคลังแสงบอกว่าวันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในแนวทางของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปกระทรวงยุติธรรมมาแล้วนะแล้วก็หลายประเด็นคิดว่าวันนี้ที่ต้องมีการหารือก็คือปัญหาชายแดนค่ะให้ความสนใจไม่ใช่แค่เฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะแต่ว่าชายแดนตามตะเข็บเมียนมาใดๆเนี่ยก็สนใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์การหลอกคนไทยและที่สำคัญวันนี้เนี่ยเรื่องของเรือดำน้ำจะเปลี่ยนไปเป็นเรือฟริเกตเนี่ยจะยังไงนะคะก็จะถามคุณสุทินด้วยนโยบายด้านความมั่นคงอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นธงหลักของก้าวไกลแต่ว่าวันนี้ถือโอกาสหยิบยกมาถามคุณสุทินก็คือเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะคะแล้วก็ความหวังก็คือว่าจริงๆที่มาเนี่ยมันไม่ได้แบบมีโยงประเด็นการเมืองอะไรลึกซึ้งนะแต่อยากจะเข้าใจกองทัพและกระทรวงกลาโหมให้มากกว่านี้จะได้เอาไปอธิบายให้ประชาชนเขาเข้าใจว่าทิศทางความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะและประกาศเลยนะว่าพร้อมสนับสนุนการทำงานของกระทรวงกลาโหมให้ทำภารกิจได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพค่ะถ้ามีอะไรต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยนะคะอะไรที่ลดขั้นตอนได้อะไรที่แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีเช่นเรื่องปัญหาชายแดนเนี่ยนะคะคือคุณโรมก็บอกว่าอันนี้ก็จะมีการประสานความร่วมมือกันส่วนประเด็นนี้ประเด็นที่คนให้ความสนใจก็คือกรณีที่คุณวิโรจน์ใช่ไหมมีการตั้งคำถามถึงการจัดซื้อเรือดำน้ำสัปดาห์ที่แล้วเชิญไปกรรมาธิการนะกรรมาธิการทหารใช่ไหมเชิญไปให้ไปชี้แจงเรื่องนี้ก็ถูกเทไม่ไปนะคะคือคุณโรมก็เลยบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาถามแทนคุณวิโรจน์นะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือก็คือพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้แบบมาตั้งคำถามเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยนะคะก็ไม่รู้จะบอกได้ว่ามันมีกี่ข้อแต่ก็จะให้โอกาสกระทรวงกลาโหมนี่แหละเป็นคนอธิบายข้อมูลให้เข้าใจ
ฮะ
นะคะว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ยที่บอกว่าจะเป็นเรือดำน้ำไปเป็นเรือฟริเกตเนี่ยหรือว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอื่นๆได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะสะท้อนถึง วิธีคิดมุมมองด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมด้วยคือไม่ได้มีมาโดยไม่ได้แบกอคติมานะมาเพื่อที่จะมารับฟังแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนและเข้าใจแล้วก็จะนำข้อมูลนี้ไปชี้แจงให้กับประชาชนได้เข้าใจแบบกระจ่างชัดนะคะ
คงไม่ได้มาทวงถามแทนใครนะครับ แต่แน่นอนว่าในกรรมาธิการความมั่นคง ผมก็เชื่อว่าแต่ละท่านที่เรามาจากประกอบหลายพรรคการเมืองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามาถามเนี่ยเราก็ไม่ได้จำกัดในเรื่องของการถาม ถ้าจะมีคำถาม ในเรื่องเรือดำน้ำบ้าง ผมก็เชื่อว่ามี แต่จะเป็น 8 ข้อ 9 ข้อหรือกี่ข้อเนี่ยอันนี้อาจจะไม่สามารถที่จะระบุได้ในตอนนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการชี้แจงด้วย ยังไงเราก็คง ให้นะครับโอกาสทางกลาโหมเนี่ยเขาได้อธิบายข้อมูลนะครับให้เราเข้าใจรวมไปถึงวิธีคิดครับ ผมคิดว่าจากเดิมที่เป็นเรือดำน้ำแล้วเปลี่ยนมาเป็นเรือฟริเกตอย่างเงี้ยฮะมันก็คงต้องสะท้อนถึงวิธีคิดหรือมุมมองด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับ
นี่แหละฮะ
ค่ะ
คือ กมธ.หนึ่งก็คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
อันนี้
อีกกมธ.หนึ่งก็คือคุณรังสิมันต์โรม
คือคุณโรม
เด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กันละท่านผู้ชมครับ
ค่ะ